กราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมกรเกมมิ่งนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นโหมด สี่ วี สี่ จัดอันดับกันนะครับ อืม ขอโทษนะที่ไม่ได้ลง Free Fire นานนะครับ ตอนนี้ผมก็แพลตินัมสามสามดาวแล้วนะครับ มาดูกันว่าถ้าเล่นตอนนี้เราจะชนะกันหรือเปล่า ไปกันเลยครับ มากันแล้วนะครับ แล้วก็มาอยู่กันในเกมกันแล้วนะครับแล้วก็จะไปดูกันว่าจะชนะหรือเปล่า
มาพี่บอลโดน โดนอะไร
ก็เริ่มกันตาแรกเลยครับ ซื้อปืนคู่ไปนะ
นะ
เออ มีใครเปิดไหมด้วยเนี่ย ผมก็ ไม่เห็นศัตรูเลย
อะไรจริง
ผมว่านะครับ ไปตรงอื่นดีกว่า มีโอกาสโดนยิงง่ายมาก อืม มันน่าจะมา โอ้ย โอ้ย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  มันมา มันมาขวาครับทุกคน ผมว่าผมไปจากตรงนี้ดีกว่า มันเสียเปรียบเกินไป เฮ้ย มันมีอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งคน ฮึ ครับยิงไปเลย โอ้ยชนชน ฮึดสวย ตักหนึ่งตักหนึ่ง แตกสวยครับ ตอนแรกเราก็น่าจะชนะไปนะครับ เดี๋ยวช่วยเพื่อนก่อน ตอนแรกเราก็ชนะไปกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดู
ไหน
ตาต่อไปกันว่า ตาที่สองครับ อืม มีเงินอยู่พันสี่ผมก็น่าจะซื้อปืน
อืม
เอ่อ ปืนฟาร์มัสละกัน โอเคครับ แล้วก็ไปดูกันเลย ตาที่สองไปกันนะครับ Let's go Let's go ผมก็จะมาตรงรถรถนะครับ ผมว่าน่าจะมีตัวมาสักตัวแหละ
อะไรกันดี
โอ้ยจะปิดเสียงทำไมเนี่ย โอ้ย ไปเลย แล้วก็ไปกันเลยนะครับ โอ้ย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  มันไม่เห็นใครเลยครับ เฮ้ยนั่นนั่น โอ้ยเพื่อนสวยเพื่อน ระวังนะเพื่อนมันมีอีกตัวหนึ่งอยู่ แตกสิครับ ตาที่สองแล้วก็แพ้ไป
ยังมองดู
นะ ผมไม่ค่อยถนัดฟาร์มาสด้วย ผมว่านะใช้ปืนนี้ดีกว่าใช้ปืนนี้เลยดีกว่าเพราะว่าเหลือหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไร ไอ้นั่นนั่น
เป็นไอดอลแล้วก็มาให้กำลังใจกับสมาชิกกลุ่มในวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ไปเลยไปเลย
ขออนุญาตเชิญชวนอีกครั้งนะคะสำหรับข้อมูลนะคะในส่วนของงานบุญกฐินของวัดพระธรรมกายชัดเจนนะคะขอเรียนให้
ไปเลย นะครับเราก็จะไปหาศัตรูกันเพื่อ
ทีมงานขึ้นภาพหน่อยนะคะเดี๋ยวจะได้บอก
ผมก็จะอ้อมขวาไปนะครับผมว่าอ้อมขวามันน่าจะมีคนศัตรูนี่แหละผมก็จะ
Meeting ไอดีแล้วก็ passcode อีกรอบนึงนะคะรวมถึงลิงก์ซูมด้วยนะคะก็สามารถร่วมกิจกรรมได้นะคะ
หาที่แอบอยู่แถวๆนี้แหละครับ ไปเลยไปเลย
ที่
let's go let's go
bit dot l y slash สองห้าหกสี่ slash S T H นะคะ Meeting ไอ ดี แปดเก้าเก้า เจ็ดสองสอง หนึ่งศูนย์สองหกหนึ่งค่ะก็ศูนย์เจ็ดสองนะคะก็
โอ้เจ็บมากครับเจ็บมากเจ็บมาก เจ็บมากๆครับ
เรียนเชิญนะคะสมาชิกกลุ่มท่านใดนะคะสนใจก็
โอ้มันน่าจะเกือบตายอยู่นะครับหรือไม่ก็ล้มไปเลย
ร่วมกิจกรรมของฟรีนี่แหละค่ะ
เอ
ง่ายๆเลยนี่นะคะเราไปวัดไหนก็ได้นะคะ
อ
ซึ่งเราสามารถร่วมกิจกรรมได้ต้องบอกว่าแหมไม่ต้องเดินทางแล้วนะคะตอนนี้เนี่ย
ตรงนั้นหนึ่งคนนะ เฮ้ยมันมีคนชุบเพื่อนแล้วหนึ่งคน
เราจับกลุ่มเชื่อมโลกเชื่อมใจและก็เชื่อมบุญของพวกเราไว้ด้วยกันทั่วโลกเลยนะคะเป็นอีกหนึ่งงานบุญดีๆนะคะที่หนึ่งปีมีหนึ่งครั้งอย่าลืมนะคะสมาชิกกลุ่มทุกท่านไปทำหน้าที่อย่างเป็นผู้กองกำลังค่ะ
หรือว่ามันเป็นที่ที่ผมยิงไป เฮ้ยนะครับผมก็เห็นคนหนึ่งแล้ว เอ้า เฮ้ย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  เพื่อนเพื่อนเพื่อน
วันนี้นะคะคุณครูก็ได้บอกแล้วนะว่าสิ่งสำคัญก็คือการให้ความโอกาสนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้
โอ้ มันมาข้างหลัง โอ้อะไรครับเนี่ยตุ๋ยหลัง โอ้แตกสิครับ
เราก็มีโอกาสได้อยู่กับตัวเองได้เรียนรู้ธรรมะได้ปฏิบัติธรรมและสิ่งเหล่านี้ก็จะเป็นกำลังใจที่เข้มแข็ง
มาอย่างนี้ นะครับแล้วก็ดูเพื่อน
เมื่อใจเข้มแข็งแล้วร่างกายก็เข้มแข็งค่ะร่างกายแข็งแรงเราก็
เล่นกันไปนะ
เฮ้ยกันดิ
สามารถที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้อย่างมีความสุขและที่สำคัญก็มีเรี่ยวแรงไปทำในสิ่งต่างๆ
โอ้ยวงจะกินแล้วเพื่อน โอ้ไม่นะเพื่อนน่าจะตายไปคนหนึ่ง
ที่จะสร้างความดีร่วมกันในโลกใบนี้ด้วยนะคะวันนี้
ไป
เราก็มาดูกันว่าเพื่อนอีก
ลาสมาชิกกลุ่มทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สองคนจะชนะกันไหมนะครับ ว่าชนะแหละขนาดนี้แล้วสองหนึ่ง เฮ้ยเพื่อน เออสวยตาที่สามแล้วก็ชนะไปนะครับ เราก็ไปดูตาที่สี่ โอ้ปืนหายหมดเลย อืม แค่นี้ชิบชิบอะอุเมวะจิบจิบ แล้วก็ซื้อไปนะครับ มันก็จะซื้อปืนครับ ไม่รู้ปืนชื่อว่าอะไร อืม แล้วก็ซื้อเกาะหมวกตามระเบียบครับ แล้วก็ไปดูกันว่าตอนนี้ชนะหรือเปล่า แล้วก็จะวิ่งเข้าบ้าน ก็หามันอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ยเพื่อนเฮ้ยเฮ้ยเพื่อน มันอยู่ไม่ไม่เห็นเลยนะครับ ถ้าเรามาอย่างนี้มีโอกาสโดนยิงหัว แต่ยากหน่อย อะไรอ่ะ ไม่เห็นใครเลยครับ เดี๋ยวผมว่าผมไปดีกว่า เฮ้ยมันน่าจะมีคนมาอ้อมนะครับ อ้อมขวา อ้อมขวา เอ้ย อ้อมซ้ายดิ โอ้ยสวย แตกหนึ่งครับ แต่เราไม่ได้ฆ่าครับ ก็ดีแล้วครับ เฮ้ย อีกสามคนอยู่ไหนเนี่ย เดี๋ยวผมว่าผมไปเก็บอันนี้ด้วยเก็บของ ว้าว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  อ้าวเพื่อนแตกสองดีครับ มันอยู่ไหนอ่ะ ผมมองไม่เห็นอ่ะ อ๋อ มันอยู่ตรงบ้าน บ้านไม้นะเพื่อน อยู่ตรงบ้านที่นายกำลังไปเนี่ยเพื่อน สวย เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน สวย ตาที่สี่แล้วก็ชนะไปนะครับ เราก็มาดูตาที่ห้ากันเลย มานะครับ เรามีเงินอยู่สองพันสองพันเจ็ด อื้อหือก็ เยอะอยู่ แล้วก็ ซื้อเอ่อปืนนี้ไปนะครับ แล้วก็ซื้อเกราะให้เรียบร้อย แล้วก็ ไปตามเหมือนเดิมนะครับ ก็หาศัตรูแล้วก็ฆ่ามันไป ดูดู ผมก็จะอ้อมขวาไปฝั่งนี้นะ น่าจะอ้อมมานะ โอ้เฮ้ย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  อ้อมขวาครับ มันอยู่ตรงรั้ว เอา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  น่าจะมีตัวอ้อมแน่เลย โอ้โห เข้าบ้านก่อนครับ ตายง่ายมาก มันยิงได้ไง มันไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงรั้ว สวยเพื่อน แล้วก็รีบหนีไปก่อนครับ เอาไม่นะ โอ้ย ผมจะไปช่วยยังไงเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย เอา สวยเพื่อน โอ้โหเพื่อน ไปหาตัวอื่นดีกว่าเนาะ โอ้โห โหเจ็บมากครับเจ็บมากมันอยู่ตรงหลังคาเหรอเนี่ย ไม่เห็นเลยงั้นเดี๋ยวผมไปที่อื่นดีกว่า สวยตานี้เราก็ชนะไปนะครับ โอ้โหแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยให้เพื่อนแบกอย่างเดียว คือ นี่ครับคนที่ เอ็ม วี พี ก็คือคนนี้ ผมฆ่าไปเยอะมากครับ นี่ครับพลาตินัมสาม
ไหน อยู่ไหน
สามดาวเอ้ยสี่ดาวแล้วครับโอ้ผมไม่ได้ฆ่ากันเลย
อ่าไหนใหญ่
เขาเรียกว่าแบบ ก็ไม่ได้ตัวถ่วงนะครับก็ ใช้ได้นะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย